พระองค์เจ้าทักษิณชา พระภรรยาเจ้าองค์แรกในรัชกาลที่ 5 ผู้เสียลูกชายจนสูญเสียพระสติ ภาพ พระองค์เจ้าทักษิณชา พระภรรยาเจ้า ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีหลายพระองค์ โดยพระองค์แรกคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าทักษิณชานราธิราชบุตรีซึ่งทรงเป็นพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวงด้วยอีกหนึ่ง พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าทักษิณชานราธิราชบุตรีเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาจันเมื่อวันที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2395 ทรงมีพระขนิษฐาและพระอนุชาสามพระองค์ได้แก่พระองค์เจ้ามัญญาภาธร พระองค์เจ้าสุขสวัสดิ์ ต้นราชสกุล สุขสวัสดิ์ และพระองค์เจ้าเกษมศรีศุภโยค ต้นราชสกุล เกษมศรี พระองค์เจ้าทักษิณชาทรงมีพระชนมายุมากกว่ารัชกาลที่ 5 ราว1 พรรษาเมื่อทรงเจริญพระชันษาแล้วรัชกาลที่ 5 ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับราชการเป็นพระภรรยาเจ้าถือเป็นพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวง พระองค์แรกในรัชกาลนี้ พระภรรยาเจ้าคือพระราชธิดาหรือพระราชนัดดาในพระมหากษัตริย์พระองค์ก่อน ส่วนพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวงหมายถึงพระภรรยาเจ้าที่เป็นพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์พระองค์ก่อน ลูกหลวง หากมีพระราชโอรสหรือพระราชธิดา ลูกที่เกิดมานั้นก็จะจัดเป็นเจ้าฟ้าชั้นเอก พระองค์เจ้าทักษิณชาทรงมีพระประสูติการพระราชโอรสเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2415 ท่ามกลางความโสมนัสของรัชกาลที่ 5 และพระองค์เจ้าทักษิณชาเนื่องจากตามชาติกำเนิดแล้วพระราชโอรสมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในตำแหน่งรัชทายาท ทว่าอีกราว 8 ชั่วโมงต่อมาพระราชโอรสพระองค์น้อยก็สิ้นพระชนม์ ฉัตรดาวลีชเวงวงศ์ผู้เขียนวิทยานิพนธ์การเมืองในราชสำนักฝ่ายในสมัยรัชกาลที่ 5 กล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า ความสูญเสียในครั้งนี้นำความโศกเศร้ามาสู่พระองค์เป็นที่สุด ด้วยไม่อาจปลงพระทัยยอมรับได้ว่าพระราชโอรสซึ่งแข็งแรงตั้งแต่แรกประสูตินั้นจะสิ้นพระชนม์ในเวลาแสนสั้น เป็นเหตุให้ทรงพระประชวรไม่ทรงรับรู้สิ่งใดทั้งสิ้นจนสูญเสียพระสติไปจึงไม่อาจรับราชการได้อีกต่อไป และทำให้ไม่อาจได้รับการเฉลิมพระยศในตำแหน่งมเหสีแต่อย่างใด หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้พระยาเวียงในนฤบาลสร้างพระตำหนักพิเศษให้พระองค์เจ้าทักษิณชาประทับพักผ่อนพระองค์ แต่พระอาการก็ไม่ดีขึ้น ต่อมาพระองค์เจ้าทักษิณชาเสด็จไปประทับกับพระองค์เจ้าสุขสวัสดิ์ณวังท้ายวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ก่อนจะทรงย้ายไปประทับกับพระองค์เจ้าเกษมศรีสุภโยคณวังตำบลสามเสน ความเจ็บป่วยดังกล่าวทำให้พระองค์เจ้าทักษิณชาไม่ได้รับราชการอีกเลยตลอดพระชนมชีพ กระทั่งสิ้นพระชนม์ณวังตำบลสามเสนเมื่อวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2449 สิริพระชนมายุ 53 พรรษา